สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีเนาะวันนี้ลาวทีวีกับลาว HD สลับกันเนาะนะครับเลขเด่น นะครับ ก็สลับกันมา ออกสามห้า นี่ห้าผมมาเน้นให้อยู่อยู่นี่นะครับ เก้าสามห้าสองสามนะครับผลออกก็ถือว่าหลุดนะครับสำหรับแนวทางนะครับก็เข้าเลขสองตัวเดียวชุดวิน ออกสองสาม ครับต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ก็ออกแปดศูนย์เก้าสี่หนึ่งเห็นไหมครับมันเอาสี่กับหนึ่งมาทั้งสองตัวเลย มาออก HD ส่วนออก HD ไปนู่นเลย เลขเด่น สลับกัน ก็ถือว่าแนวทางวันนี้ หลุดนะครับ ส่วนชุดวินก็เข้าเลขเก้าตัวเดียว ก็ต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออกสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับขอไปครับสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง วันนี้ลาวสตาร์ ก็ถือว่า ใครใช้ชุดวินนะครับวินสองตัวสามตัวเข้าหมดนะครับ สาม ขอไปครับสองตัวเนาะมันออกเบิร์นเจ็ดเจ็ด ก็เสียดายไปนะครับ สามตัวไม่เข้าเนาะ มันไปเบิร์นเจ็ดเจ็ดเนี่ยมันเข้าที่เจ็ดหนึ่ง แต่สองก็มีเนี่ย นะครับวิน สองเจ็ดมันออกสองเจ็ดเจ็ด ครับส่วนตัวเน้นวิ่งโลดนะครับเน้นในที่หนึ่งนะครับใครนำหนึ่งไปวิ่งไปลูกก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนเลขสองตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็คือ เข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับคือสองบนเนาะหลักร้อยนะครับ ส่วนตัวเจาะเน้นในที่หนึ่งหกออก เจ็ดหนึ่งนะครับออกชุดนี้นะครับ ชุดรอง กับลาวสตาร์วิ่งรูดเข้าหมดเนาะแล้วก็ตัวเจาะด้วยนะครับ แต่เป็นตัวกลับนะครับ กับก็แนวทางลาวทีวีกับลาว HD หลุดนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ครับมาตามกันต่อเนาะสำหรับวันที่ ยี่สิบหก เดือนสอง พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ กับแนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะนะครับข้างต้นนะครับเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับก็ไม่มีใครทราบเนาะว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ก็วิเคราะห์ตัวเลขนะครับเป็นเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นเนาะสำหรับแนวทางนะครับ ครับเรามาดูลาวทีวีนะครับวันนี้ชุดวินผมให้ที่ เก้าศูนย์ห้าหกแปด นะครับ เก้าศูนย์ ห้า หกแปด นะครับส่วนเลขเด่น ก็ได้เลขเก้ากับเลขศูนย์ ได้เก้าศูนย์มันไม่ไปเก้าหนึ่งแล้วมันจะไปมันจะไปเลขแปดนะครับ แต่แนวทางได้เก้าศูนย์นะครับมันมันไม่บวกเพิ่มหนึ่งแต้มเนาะบวกมันก็ได้ เก้าบวกศูนย์ได้เก้าบวกหนึ่งแต้มมันก็ได้ศูนย์อยู่ดีนะครับ จากนั้นมันไม่มันไม่ไปด้าน ข้างหลังนะครับมันไม่ไปหนึ่งนะมันจะขึ้นแปดนะครับ ถ้าเก้าไม่มาแปดมาแน่นอนนะครับสำหรับลาวทีวี เรามาดูตัวเจาะผมเจาะไอ้ที่ เก้าห้าเก้าหก เนาะ สี่ชุดนะครับเก้าห้า เก้าหก ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับส่วนสามตัว ผมจับให้ที่ แปดศูนย์ห้า แล้วก็ แปดศูนย์หกนะครับ สองชุด ถามว่าผมเน้นชุดไหนนะครับสามตัวผมเน้นที่ แปดห้าเนาะฉะนั้น ชุดที่ติดเลขนี้นะครับผมเล่นชุดนี้นะครับศูนย์ห้า ก็เน้นในที่เลขศูนย์นะครับ จะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้เนาะแปดศูนย์แปดห้า นะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว HD ลาว HD ชุดวินนะครับ หกสามสี่ห้าศูนย์นะครับ หกสาม สี่ห้าศูนย์ เลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่ หกกับสาม ตัวไหนจะมาวันนี้ ผมเน้นให้ที่ เลขสามนะครับ ก็จับให้ที่ หกสี่ หกสี่หกห้าเนาะ นะครับหกสี่ หกสี่หกห้าใครจะเพิ่มเติมไปได้ผมจับให้แค่สี่ชุดนะครับหกสี่ หกห้า แล้วก็ สามสี่ สามห้านะครับผมไม่ได้จับเลขศูนย์นะใครจับจับเนาะ ก็จะได้ทั้งหมดถ้าจับศูนย์ด้วยก็จะเป็นหกสี่ หกห้า หกศูนย์ สามสี่ สามห้า สามศูนย์นะครับ ฉะนั้นผมเลือกจับให้แค่สี่ชุดนะครับ เดี๋ยวท่านจะวินเอาเลยก็ได้นะครับสำหรับแนวทาง สามตัวผมให้ที่ หกสามสี่ แล้วก็ หกหกห้า เขียนผิดนะ เน้นให้ผิดตัวนะครับ ก็เป็นหกสามห้านะครับ สามหกสี่ อืมตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมตัดสินใจลำบากสองตัวนี้น้ำหนักมันเท่ากันเลยหกกับสาม ฉะนั้นตำแหน่งที่ผมเล่นผมจับที่เลขสามเนาะ สามดีกว่า นะครับ ก็จะเป็นสามสี่สามห้านะครับชุดติด สามสี่สามห้าใครจะ จับเพิ่มเติมก็ได้ก็จะเป็นหกสามห้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ชุดนี้ นะครับสามสี่สามห้านะครับ ส่วนหกหกห้าผมกันไว้ให้นะครับ เพราะว่า HD มันชอบเบิ้ลติดหกบ่อยเหลือเกิน <coughs> กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ก็ มาดูชุดวินนะครับ วันนี้ผมให้ที่ วันนี้ชุดวินได้หกตัวเนาะลาวสตาร์ผมอยากจะตัดทุกตัว แต่ไม่กล้าตัด พอตัดตัวไหนมันออกตัวนั้นเลย จากนั้นก็ใส่ไปหกตัวเนาะแต่ว่าผมก็จับไปแค่สี่ชุดนะครับ ครับยังติดเลขเจ็ดอยู่นะครับเจ็ดจะมาหรือเปล่า เจ็ดห้าสี่ สามสองแปด ครับ ส่วนเลขเด่น ได้เจ็ดกับห้า ครับเลขเด่นได้เจ็ดกับห้าวันนี้ผมเน้นในที่เลขห้านะครับเน้นที่เลขห้า ถ้าจับห้าก็จับ ได้ทั้งหมดสี่ชุดนะเป็นห้าสี่ห้าสามห้าสองห้าแปดนะครับ ท่านจับเจ็ดก็เจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับแต่ท่านเล่นเลขเจ็ด แต่วันนี้ผมเน้นในที่เลขห้า ครับเน้นในที่เลขห้า ฉะนั้นตัวที่ผมจะจับก็คือ สี่ชุดนะครับเน้นเลขห้าตัวเดียวนะครับก็คือ ห้าสี่ห้าสามห้าสอง ห้าสี่ห้าสามห้าสองห้าแปดนะครับ ห้าสี่ ห้าสาม ห้าสอง แล้วก็ห้าแปด จับส่วนสามตัว บางทีผมอาจจะจับสลับกันก็ได้เนาะสามตัวบางที มันชอบแยกบางทีมันแยกกันมานะครับเป็น หรือว่าไปอยู่คู่หน้าก็เลยต้องจับแบบนี้นะครับ จับที่ สอง ห้าแปด สาม ห้าแปด ครับจากนั้นตัวที่ผมเน้นก็คือ ห้าแปด กับ กับห้าสองนะครับ สองชุดนี้นะครับห้าแปด ห้าสอง ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบหก เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ